คลิปนี้พี่แป้งจะพามาทำอวตารหัวสมอง น้องผู้ชายหลายคน inbox มาขอพี่แป้งเลยว่าทำยังไงทำยังไงทำยังไง พี่แป้งจะมาบอกนะคะ วันนี้นะคะว่าทำยังไงนะคะ เราไปดูกันเลย เหมือนเดิมเลยนะคะน้องๆเข้ามาที่แคตตาล็อกนะคะ ก่อนอื่นจะบอกเลยว่าถ้าทำหัวเล็กไม่เป็นอะไรยังไง
Okay.
ว่าเฮ้ยทำไมมันหัวเล็กอย่างนี้มันทำยังไงนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ พี่แป้งสอนแล้วนะคะ น้องๆว่าซื้ออวตารจากไหนอวตารตัวอะไรนะคะ ถึงจะหัวเล็กแบบนี้อย่าลืมปรับเป็น R6 ด้วยนะคะน้องๆหลายคนก็คงงงว่าเฮ้ยคลิปนี้มันใช้ข้างนอกได้ไหม map อื่นได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่เราต้องซื้อก่อนนี่หาทรงผมแบบนี้เลยนะคะ อย่างแรกทรงผมแบบนี้นะคะ พิมพ์ตามพี่แป้งมาเลยนะ ที่พี่แป้งเนี่ยเอาให้ดูนะคะ นี่ 85 Robux ถ้าเราอยากลองใส่ว่าเฮ้ยหัวมันจะหายจริงไหมหรือหัวมันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมลองใส่ได้นะคะ น้องฟรีนะคะ ลองใส่ได้นะคะ 85 Robux นะนี่เราใส่มาแล้วนะ เราใส่ซ้อนกันไปอีกเลยค่ะ จริงๆน้องน้องๆหาผมทรงผมซ้อนอีกได้นะคะ ตามใจน้องๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวเหมือนพี่แป้งเลยเดี๋ยวพี่แป้งว่าทรงนี้มันเท่ดีนะคะอย่างที่สองน้องๆก็ต้องมาที่คำว่าร่างกายนะคะ แล้วก็เลื่อนมาคำว่าหัว
Okay.
นี่ปรับหัวเป็นสีดำมันจะเนียนขึ้นมาหน่อย ถึงมันจะเนียนไม่มากแต่มันก็ไม่โป๊ะแน่นอนนะคะ
Nope.
ถ้าเราใส่ไอ้สมองเข้าไปเนาะนี่เป็นไงล่ะหัวเราก็จะเป็นสีดำแล้วนะคะ เพราะถ้าเป็นสีเทาเห็นไหมมันจะไม่เนียน มันก็ต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไปดู accessory ของเรา มาเลย นี่นะคะ ให้น้องๆนะคะ เลื่อนหานะคะคำว่าสมองนะคะ สมองเขียนยังไง ดูตามพี่แป้งเลยนี่ เราจะได้แล้วนี่เห็นปะ สำหรับหัวหายหรือหัวร่องหนเลยนะเนี่ย50 Robux เท่านั้น เห็นไหม เราก็จะได้แบบหัวที่มีสมองแล้วตาที่เราแบบไม่มีหัวแต่เป็นสมองทำไมต้องเป็นสมอง พี่แป้งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเรามาแต่งตัวกันดีกว่า พูดเยอะแล้วแต่งตัวใส่ accessory ของเราว่าเฮ้ยเราอยากแต่งตัวยังไง เราอยากใส่อะไรไปบ้าง ขาดงขาด้วนอะไรอย่างเงี้ย ปีกใส่ค้างคาวใส่สร้อยเอยแต่ว่าทำไมสร้อยมาลอยอย่างงี้วะไม่เอาแล้วเถอะ เราใส่ตุ้มหูด้วยไม่มีหูแต่เราจะใส่หูเพราะเหมือนครั้งที่แล้วไงแปะปาเตอร์แต่ไม่มีหน้าพี่แป้งก็งงฉันทำอะไรวะนี่เป็นไงบ้างคะโหเสร็จแล้วนะคะ finish look ของพี่แป้ง บอกเลยว่าเท่มากพี่แป้งก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมต้องไม่มีหัววะมีสมองละกันถ้าเราไม่มีหัวเนอะเหมือนแบบโดนกระชากหนังหน้าไปเลยมันจะดูโหดร้ายเกินไปวะ ถ้าน้องๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้พี่แป้งด้วยนะคลิปหน้าพี่แป้งจะมาแจกอะไรหรือพาทำอะไร รอดูเลยค่ะ